นี่มาอยู่ที่ตลาดไอยรานะครับ ก็ตลาดทุเรียน นี่เรียกว่าถนนทุเรียนเนาะ ก็มาเดินดูทุเรียนนะครับเขาชั่งเป็นขีดนะชั่งเป็นเนื้ออย่างเดียวนะ ขีดละ40ขีดละ35ได้มา2 โลครับ
มาดูทุเรียนกันนะคะ ที่เราซื้อมาจากตลาดไอยรา อันนี้เป็นชิ้นเล็กนะคะ แต่อันนี้เป็น ชิ้นใหญ่มาก สองชิ้นนี้หนักกิโลกว่านะคะกิโลกว่าโอ้โหใหญ่แบบเต็มเลยใหญ่มาก ดูว่าอร่อยไหม อันนี้เรียกว่าสุก สุกแบบที่ March ชอบอ่ะ
เม็ดนิดเดียวเองนะครับ เนื้อเยอะมากเลย ตอนนี้เราก็กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ เราก็ได้ทุเรียนมากิโลนิดๆนะครับ ได้มา2ภูนะครับ ภูใหญ่ๆเลย จากการที่เราไปเดินเนาะ เราก็ได้เลือกมานี่ภูใหญ่มากเลยไหมครับ ผมว่าการซื้อแบบนี้มันเป็นขีดละ40เนี่ย เราสามารถเลือกเนื้อและเลือกภูได้นะ แต่ถ้าผมว่าเราไปเลือกซื้อแบบที่เป็นลูกอะ่ะ มันก็โล150 160ใช่ไหม แต่เราไม่รู้เนื้อข้างในและภูข้างในไง บางทีเขาชั่งเปลือกด้วย มันอาจจะเป็นเม็ดเล็กๆก็ได้ แบบเม็ดเล็กๆอย่างนี้ก็ได้ที่เราซื้อไป ไม่ใช่ว่ามันแพงนะ ขีดละ40โลละ400แต่เราได้เนื้อล้วนๆนะครับ นี่เนื้อล้วนๆที่เราเลือกเลย เดี๋ยวเรามาลองดู เรามากินกันเลยดีกว่า เราอยากกินแล้ว ว่าเนื้อที่เราเลือกมาเป็นยังไง กรอบนอกนุ่มในนะครับ นี่เราก็จะฉีกให้ดูเลยเนาะ นี่เขาห่อมาอย่างดีเลยครับ นี่เนื้อนี่กรอบนอกนุ่มใน เพื่อนอยากกินนิ่มๆก็เลือกได้นะครับ นี่ให้ดูนี่ อันนี้เนื้อก็กรอบนอกนุ่มในนะครับ เข้าปากนะครับ หวานครับหวาน หวานครับหวานยังไงให้เพื่อนๆเนาะลองไปดูนะครับ ใครผ่านไปตลาดไอยรานะครับ ก็แวะไปดูได้ ก็มีขีดละ40ขีดละ35ไปดูก็อร่อยมาก อร่อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย